สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้คนชอบหวยนะคะ นี่มาให้แนวทางหวยฮานอยอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเล็กมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ท่านย้ำดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน วันนี้ฮานอยของเรา มาแต่ตัวรูดอีกแล้วอ่ะ พิเศษมารูด3มารูด3นะคะ VIP มา6ตัวฟันไม่มาเลย ปกติหลุดเด้อพี่น้องอันนี้นะคะหัวของเราก็ประมาณนี้นะคะ มา พรุ่งนี้อะไรอะไรเอ่ย พรุ่งนี้วันที่20วันที่20เดือน3 64แอดแก้วคนเดิม มา เริ่มด้วยพิเศษกันเลยทีเดียว บางทีเจาะเราก็ไม่เข้าเนาะ วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูด 3 6 พิเศษพรุ่งนี้ ยังอยู่ที่3นะทุกคน หวยมาตามสูตรนะคะ เจาะก็ 3 2 3 6 3 9 6 2 6 5 6 9นะคะ แอดจะเขียนตัวเล็กๆ ปกติ ปกติ ปกติวิ่งรูด ฟัน1นะคะ 1ก็ 10 14 17 21 25 28 36 VIP VIP ก็ใกล้กับปกติวินรวมกันได้นะคะ มีตัวเลขอยู่10ตัวเหมือนเดิม วิ่งรูด29 1,200 จอเหมือนกันเลยนะคะ21 25 28 92 95 98เด่นนะคะ เด่นเด่นกัน เด่นกัน กันไหมอะ ไม่กันดีกว่า เยอะแล้วเนาะ ไม่ต้องกันทุกคน พรุ่งนี้เด่นนะ เด่น นี่เลย เด่น ถ้าใครชอบก็ ถ้าเด่นก็จะมี 32 36 39 งบน้อย 5 6 9 นี่ คนงบน้อยนะคะ แบบนี้เลย แค่แนวทางเด้อ ปกติกับ VIP ก็วินรวมกันได้นะคะ เพราะว่ามีตัวเลขอยู่9ตัว 9ตัวถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าเจาะมาก็คือมา จะเปลี่ยนปากกานะวันนี้ ฟัน ปกติฟัน1นะคะ นี่ พรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ